สวย
แต่ถ้าทำแล้วมันก็สวยเนาะถ้าจริงๆอะเนาะแต่ต้องไม่มีเครื่องอะแบบว่าเป็นแค่แบบไอเนี้ยเนาะต้องไม่มีเครื่องอะต้องไม่ต้องไม่ใช่เครื่องอะ
กว่าจะซับได้
กว่าจะซับได้คุณ subscribe ด้วยนะครับเบนซ์ขอบคุณด้วยนะครับ
เป็นไรไหม
รู้อ่ะ
ได้ออกไงเนี่ย
นะครับยัง
มึงทำอะไรเจษ
ได้ได้ให้เอาเต็นท์ครับลุงฝากเขาซื้อเต็นท์มา
แล้วมึงไม่ให้เขาตั้งให้อะไรไอ้สัตว์หมากูจะออกคุกอยู่แล้วไอ้สัตว์
ได้ได้แล้วได้แล้วได้ได้นี่ละหลอดนอนละ
ถ้าผมทำอ่ะน่าจะโดนด่าเนาะน่าจะโดนด่าเลยอะไอ้เหี้ยเสียของแต่ความความฝันผมผมอยากได้อะแต่ผมไม่ได้อยากขับจริงๆความความฝันผมอะแค่อยากได้เฉยครับแต่ไม่ได้อยากขับอยากมาจอดแบบไอ้เหี้ยแค่นั่งมองมันอะแม่งสุขใจอะแบบนั่งแค่นั่งมองมันแบบเชี่ยแบบมันสุขอะแบบสุขใจอะจริงๆของพวกเนี้ยแค่ได้นั่งมองมันอะแค่ขอแค่ได้จอดอะแล้วมันสะอาดอะอาหารตาเหมือนโมเดลอะใครเคยมานั่งมองโมเดลบ้างแล้วแบบเชี่ยแม่งเหมือนมีความสุขอะ
ลุงคอลเลกชั่นเรือดำน้ำมีหรือยังครับ
ก็จะซื้อเครื่องบินก่อนนะครับซื้อเครื่องบินจอดหลังคาบ้านฮอแล้วกันเฮลิคอปเตอร์จอดบนหลังคาอย่างเงี้ย
กูอุ้มป่ะเพื่อนมันอุ้มได้ปะถ้ามันจะออกคุกอะเป็นไรปะวะเฮ้ยเป็นที่อะไรอะเอ้ยเอ้าเอ้าเป็นไรอะ
อะไรอะอะไร
อะไรเป็นอะไร
ลุงได้ยินไหมครับเมื่อกี้
ได้ยินอะไรอะ
โอ้ยเหี้ยหูแตกเลยแจ็คเมื่อกี้
มึงทำอะไรมึงลองทำดิ
อะไร ผมไม่ทำอะไรเลย
อะไรอะ
มันเป็นอะไรอะ
โคตร โคตรดังอะไปเลยกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เอาจริงๆนะตอนนี้อยากทำรู้ไหมอยากทำอะไร
ต่อยยังพี่เดี๋ยวอุ้ม
ห้า
ผมอะ
พี่
เดือนแล้วครับ
ห้าเดือนแล้วครับขอบคุณครับ K พี เค เนี่ยเราพูดถึงผมว่าอยากทำอันนี้เว้ยผมอยากทำบ้านใต้ดินอะผมไม่ได้อยากซื้อบ้านใหม่นะผมอยากทำใต้ดินใช่ปะห้องใต้ดินของผมอะและเป็นห้องสตรีมเมอร์อะห้องเกมอะไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าแต่มันน่าจะทำไม่ได้หรอก
ออกแล้วแจ็คออกแล้วครับ
เย้เย้เย้
แต่มันก็ไม่ดีอะอยากทำเป็นห้องใต้ดินแล้วแบบเป็นห้องเกมเหมือนที่ฝรั่งเขาทำกันอะเนาะก็สวยแต่มันทำไม่ได้แล้วคือถ้ามันจะทำจริงๆมันต้องเริ่มแบบ
แจ็คอยู่หน้าคุกครับลุง
ปลูกบ้านใหม่เลยอะไรประมาณนี้มันถึงจะทำได้อะไรไอ้เจส
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คออกแล้วครับอยู่หน้าคุก
ใช่มันต้องทำตั้งแต่แรกมันถึงจะทำได้แต่ถ้ามาทำตอนนี้มันน่าจะทำไม่ได้ เจ้าแม่งว่างนะ ไอ้เจนมึงเคยขับ เค อาร์ ป่ะ
ข้างนอกเหรอครับ
เออ
เค อาร์ เคยครับเคย
เป็นไงมันปะ
มันเนี่ยครับมันจัดเลยตอนนั้นผมแบบ ยกหน้าเลยอะตอนนั้นอะ มาแล้วครับ
นอนได้ปะ
นอนเลยผมมอบเลยครับลุงตอนนั้นอะ แรงแรงมันจัดอะ
ขายไปแล้วเหรอนั่นของมึงเหรอ
ของพี่ครับของพี่
อ๋อแล้วพี่ขายไปยังอ่ะ
อ่านะครับน่าจะขายไปแล้ว ลุงจะซื้อเหรอครับ
ถามไปเฉย ตัวตึงเลยป่ะมึงตัวตึงเลยป่ะสมัยก่อนอ่ะ
นิดนึงครับนิดนึง
ถนนหลวงต้องได้ได้ยินชื่อมึงป่ะ
โดนจับบ่อยคนรู้จักชื่อผมอะผมโดนชุดทหารลงบ่อยจัดอะ
ไหนเฮียแจ็คอ่ะมึงโทรหามันดิ
อ๋อ อยู่ไหนแจ็ค อยู่ไหนพี่
บอกเอารถสี่มาดิ
ครับผมบอกแล้วครับ ว่าไงเพื่อน อยู่หน้าคุกอยู่หน้าคุก
ตำรวจมันหนีเข้าไปแล้วมันล็อกเลยอะ ตำรวจมันมันหนีเข้าไปแล้วมันล็อกเลยเว้ยไอ้เหี้ย ไป ไปลำกัน
เจ็ดเพื่อน
แปล TikTok ดิแปล TikTok ดิ ไอ้เหี้ยมึงเหมือนจริงว่ะ ไอ้เหี้ยมึงเหมือนจริงว่ะไอ้สัตว์
โอ้โหใครสรรหาโอ้โหปั่น
เหี้ยโคตรเหมือนได้สัตว์เหมือนจัด ไอ้เหี้ยเหมือนจริงอันนี้เหมือนจริงไอ้เหี้ย
โอ้โห
เหี้ยเหมือนจริง แม่งเหมือนจัดอ่ะ
มองมองมีเงินแดงขาย
ไม่มีเลยเงินแดงหมดแล้ว ครับพี่
เขาบอกว่า
แดงขายไหมครับ
มันมันจะขึ้นเรือไปทางใหม่ลุงไอ้ม็อกอะ
เออไม่เป็นไร คนเรามีเส้นทางของตัวเองอยู่แล้ว
ถูก เราได้แค่ยินดีอะกับทางที่เขาเลือกอะ
ใช่ ก่อนไปอาศัยกูก่อนนะแค่นั้นอะ
ครับ
คราวนี้ไม่น่าจะไปละ
อะไรวะ
ผมบอกให้มันใส่ก่อนอะมันไม่น่าใส่ลุง
ทำอะไรเนี่ย อ๋อเจ๊ครับของ
เดี๋ยวไปเจอในกลุ่มบาร์รูปบาร์คนปัดอะ
ไอ้เหี้ยขยะบ๊อบไปไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์ หายประจำเลย <coughs> แล้วชาติไหนมันจะจบกับดีจีวะ
เหมือนจริงเฮียก๊อต เหมือนจัด
เหมือนไหมเหมือนไหม
ไปเจอในกลุ่มบาร์เห็นฟันมันนั้นเนี่ย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คไอ้แจ็คแจ็คมึงเอารูปมันมาโพสต์ลงเดสอะรูปไอ้เจ็ดอะ มึงวีวะวีวะเอาแบบว่าเอาโพสแค่ครึ่งตัวแบบด้านหน้าโพสแบบนิดๆก็ได้อะ
ผมไปเจอรูปบัตรบาร์ที่มีคนในกลุ่มมันเอารูปถ่ายคู่กับลิงอะถ่ายคู่กับลิงโคตร
ส่งมาเลยก็ส่งมา
รูปรูป
ไม่ต้องหามัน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 นานแล้วอะหลายวันแล้วอะ
รูปรูปจริงมันเลยเหรอ
ใช่ครับมันบอกหน้าเหมือนลิง
ไม่เอามาดิเอามาดิเอามาดิเอามาลงดิเอามาลงดิ
ผมต้องหาก่อน
หาดิ
รถก่อนอะไปเก็บรถก่อนได้ปะ
ไอ้ไอ้ก้อนมึงเปิดเปิดนั้นให้ลุงดูดิที่มึงส่งมาให้กูอะไอ้จุกอะโคตรฮา
โดนลุงยิง
ฮาจัด
ไม่มึงมึงส่งให้ลุงดูดิ
ส่งไม่เป็นอะไรแบบนั้นอ่ะ
มึงก็ดูดคลิปแล้วส่งให้ลุงเอา
พี่รถคันไหนมาพี่เบล
ฮาจัด
ไปสิบโลมาแล้วเดี๋ยวไปรับที่กระดาษด่วน
หาทำนะ
บักกี้คัน
นี่ไงไอ้หย่อยเพิ่งเอาลงในกลุ่มเองสิบนาทีอะคลิปอะ
เบลมึงทำงานด้วยเหรอน้อง
เอาผมนี่ตัวฟาร์มเลยนี่
เฮีย
ยี่สี่ชั่วโมงอ่ะฟาร์มมาสามแสนอ่ะ เอาผมโม
แจ้งดูแหละโอ้โหใครอ่ะ แบบโอ้โห
ไอ้เหี้ยใครเบิร์ดเหรอ
ใครใครเอาลงอ่ะ
ใครอ่ะ
ใครไอ้ อย่างเหี้ย
ไอ้เหี้ย ปั่นยิ่งไป
ไม่ได้ไอ้เบิร์ดไปทำอะไรอ่ะ กูไม่เคยเห็นรูปนี้ไอ้เบิร์ดไปทำอะไรอ่ะ
ไอ้ตัดต่อ
เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ยโฆษณาอะไรวะน่ะ พื้นที่ว่าง
ใครลงอันนี้ใครลงอันนี้ไม่ใช่พวกเราลงนะนี่
ใช่เหรอ
ปั่นยิ่งไป
แล้วเบิร์ดมันแต่งตัวอะไรของมันวะทำไมหุ่นเฟี้ยวยังเลยอ่ะ มันตัดต่อหรือปะ
ใช่ป่ะก่อนดูดิ
ตัดต่ออยู่แล้วอันนี้ดูทรงผมดีตัดต่อได้ใหญ่ๆ
อย่างเฮีย
ดีครับผมมาใหม่ครับ
สวัสดีครับมาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับ นานี่เหรอ ว่าเยี่ยเบิดแจ้งใบแล้วอะ
ก้อนมึงก็โอ้ยอย่าไปลงก๊อตเพื่อน
ไม่ใช่กูกูยังไม่มีรูปคนเลยกูนั่งหา
ไปไหนเนี่ยแจ็ค แจ็ค
ไม่รู้ครับไปไหนอะรู้ไปไหน
ไปกระทืบมันดิ นี่ไงสี่คนเรานี่ไง
ไอ้ไอ้ก๊อต
ฮะให้กูขับอ่ะ
มาเลยพี่ก๊อตพี่
กูหารูปอยู่เดีย
ใช้ชีวิตชิวๆบ้างดีกว่าเรา
อันนี้ไปไหนครับลงไปหาไปบ้านมันเหรอ
อืม
ไปดูอ่ะไปดูอ่ะเพื่อนขับไปดูอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เหรอเออพรุ่งนี้
จะขับน้ำตาไหลเลยอะตั้งแต่ข้างนอกแล้วโอเค
เยอะหาจริง
ฮัลโหลฮัลโหล ในวอลมีใครอยู่ไหมครับพี่
เออว่า
อ๋อครับ ก่อนรีบผมเห็นมาเต็มบ้านเลยครับอยู่หน้าบ้าน
นะ
ยี่สิบสามสิบบวกบวกเลยครับ
อ่า
ครับ
ใกล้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 แข่งอีสปอร์ตแล้วเนี่ยเต็มตัวแล้วนะ ครับรับรอง
แต่
ใครลงอ่ะกูไม่ลงนะ สวัสดีครับมาใหม่สวัสดีครับ ขอชิวๆแล้วกัน ชิวๆบ้าง ตึงหลายวันแล้วเมื่อวานนี้ก็เหนื่อยจัดเลยเฮียตีตำรวจอ่ะข้างบนอ่ะ
ดูเรียกก็เข้าไปดูดิ บึ้มป่ะบึ้มป่ะ
มีอยู่
เฮีย บึ้มอ่ะบึ้มอ่ะบึ้มบึ้มเลยอะ
แจ็คว่าไงวะ แจ็ค
รอรออะไรอะผมกินยาละ
เอาไปยัดเลยนะ
ยัดเลย
อย่าเลยรอเฮียอะไรอ่ะ เฮียจุก
มาแล้วเฮ้ย
อย่าเมอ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  ค่อยๆเล่นดิค่อยๆเล่นดิ
ชุบคนหนึ่งชุบคนหนึ่งเดี๋ยวยิงให้ชุบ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 เฮ้ย
ชุบแล้วเตาชุบแล้วเตาชุบแล้วเตาชุบแล้วเอาเตาชุบ
กันหน่อยกันหน่อยครบหน่อยเอาเหรอโทษโทษ
แล้ว
จุ๊บพี่มาครับ
ชุบพี่อยู่เมแล้วนะ
จุ๊บพี่มาครับ
กันตัวหน่อย
จุ๊บพี่มาครับจุ๊บพี่มาครับ กันหน่อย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 สวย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 
ขับไม้หน่อยขับไม้หน่อย
ชุบเลยยิงให้อยู่ชุบเลย
ตัวชุบเขาด้วยตัวชุบ
ระวังไม้ระวังไม้พี่มาครับ
ตะโกนด้วยใครชุบตะโกนด้วย
ขอโทษโอ้โห
ผมไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตาย
โอ้ยเฮีย
สวยสวยลงแล้วลงแล้ว
พี่ลิต้าขึ้นนะพี่ลิต้าขึ้นนะ
สายบ้าน
สองหนึ่งเลยสองหนึ่งเลย สองหนึ่งพอสองหนึ่งพออย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะ
ตาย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 
ชุบแล้วชุบคุณติดแล้ว
จุบยังจุบแล้วโอเค
ไม่ได้วะ
ไอ้ชุบพี่ติดยังชุบพี่ติดยัง
ชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยแม่งโดนถีบไอ้เหี้ยตะกี้นี่ไหวเนี่ย
ไม่ข้างล่างมาอีก แล้วกูกำลังเปิดเพลงใหม่เลย
เอาใครจะอุ้มเอาไปติดเอาไป
เบิกรถก่อน
ไปไปเบิกรถฮอ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ฮอแล้วฮอแล้ว
ข้างบนบ้านมีนะสองศพ
เขามาหลอกล่อเอาห่อไปเอาห่อไปไปนะ
กูมาสี่ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันห่อไปห้าวะ กูมาสี่ปะ
เพื่อนเสร็จแล้วห่อไปก่อนเลยไปก่อนเลยใครที่ห่ออ่ะ
ทำไมมาสี่แล้วทำไมกูโดนห่อห้าวะนั่นอ่ะไอ้เหี้ยนี่คนหนึ่งนะเนี่ย ไอ้เหี้ยงงว่ะ
อุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อย
ทำไมกูโดนห้า
ไปเอาห่อให้ไป เอาไปเอาไปหมด
ไปก่อน
ออกไปก่อนก็ได้เฮีย
ย่าออดี้ว่ะ แม่งเปิดเพลงด้วยอ่ะ เอาละครับเปิดพนันเร็ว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 
มันไม่ได้เข้าวอลเลยแล้วเรียกวอลเรียกอะไร
เปิดพนันหน่อยสิเปิดพนันหน่อยสิ มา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  เล่นกันหน่อย
โหลโหลในวอร์ได้ยินไหมพี่
เรียกวอลอะไรวะ
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเฮีย
เจ็ดสามยี่สิบหนึ่ง
โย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 
อยู่อยู่อยู่พี่อยู่อยู่อยู่
เฮียกูจะหลับอ่ะเอาดีๆมึงเอารถดีอุ้มกูเหรอไอ้เหี้ย
ให้คนอยู่บ้านมันสักสามคนเด็ก
ดีฮะ
เล่นเยอะๆเล่นไปเขาโน่นอ่ะโคอี้ เขาผีอ่ะโคเคนอ่ะ
กูเปิดเพลงเลยแล้วกัน
ไม่เอ๋อล้านนนเปอร์
ได้ยินพี่ได้ยินได้ยิน
มึงอุ้มไปเถอะจะกลัวอะไรเฮียเกมก็เกมไม่สักแค่แหละ
รีเบิร์
ไว้เฮียไม่อุ้มเมื่อไหร่มึงจะเป็นนะ
ชวนมันชิมมันออกไปเทงกูฟังชมน้องแฟมิเลียเซตี ไม่รู้ว่าดาบอยู่หรือเปล่าดาบไม่
เคสนี้เออไม่เกินเที่ยงคืนเฮีย
ดีครับ
อืมอืมเจอแล้ว เบิร์ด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 ใครวะได้เฮีย เฮียรถมาซ่อนศพ
แล้วอดีกูขึ้นเขาไม่ได้ด้วยคันเนี้ย เมื่อกี้กูเจอกูเจอไอ้นี่ดิ
แม็กลาเรนแม็กลาเรนอยู่ในเมือง
เบิร์ดกลับมาแล้วได้เบิร์ดกลับมาแล้วได้ผลแล้วได้เล่เบิร์ดกลับมาแล้วได้ เบิร์ดเพื่อนเบิร์ดเพื่อน เด้งได้ปะวะโอเค ดาบไม่อยู่ปะ
ทำไมรีบเข้าจังวะ
เพื่อนถูกทำเพื่อนกูเจ็บไปก็ทำมาลำเต้นเต้นโดนกูกูเจ็บฟังมันมาตั้งนานมึงก็รู้กู เจ เค กู เจ เค ไฟ เอ็ม ฟอนนั่นเข่งบัลลังก์ที่พวกกูความมึงช่วยมาช่วยมันออกไปเจปากจองลงแฟนเลียเซเต ได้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 กูใช้ชีวิตดูแลรอบตัวมานานแล้วเลยคิดกลับไปมันคงชอบตัวว่าได้แต่เก็บไปเรื่องเกมภายนอกอาจจะน่ากลัว รถคันนี้มันจะหลับจริงเนาะทุกคน ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตนะครับ
ดีค้าบอบอบอ
มึงไม่ได้ไม่นอน เอาแล้วว่าเปิดแล้วว่าเปิดแล้วว่า เฮ้ย ไอ้เชี่ยไม่เออดวงดีสัตว์เดี๋ยวผมไม่กดเคสดีกว่า ไม่กดเคสละ
ห้า
ไม่กดเคสดีกว่า เอากดให้ก็ได้เคสดี ปางทงลงแฟมิเลียซิตี้
ขอความรถแป๊บนึง
ได้เฮียเฮียเฮียมีกล่องปะผมมีให้นะ
มีมีมี
โอเค
ไม่เออาสาธุอาสาธุสามเดือนแล้วนะตา
ไม่เอ๋ไม่เอ๋อ
ครับ
ฉันมาต้องนานมึงก็รู้กู เจ เค ไม่พุ่งจันทร์ อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่มึงไม่เคยยอมไล่กับบอล anyway
เอาละเนี่ยเพื่อนเจอแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมกดละอ่ะ
ต่อซับไม่ได้อลุง
เป็นไรอ่ะต่อทับไม่ได้เนี่ยเพื่อนเจอแล้วเนี่ย สวย
ชนเต็ม
อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
ใช่เออนี่
กูอยู่นี่เองเพื่อนกูอยู่นี่เอง
ในเมืองโดนนะในเมืองโดนนะ
อยู่นี่เองกูอยู่นี่เองเพื่อน
ใช่พี่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยล้อแตกแล้วด้วยไอ้สัตว์
เล่นยากว่ะออดี้มันยางแตกแล้วมันขับไม่ได้เลยเว้ย
เฮ้ยไอเอ็กซ์ดีกว่า
กูโดนสองยางนะ
ไอเอ็กซ์
โดนแม็กลาเรนนะพี่
ไม่ไป รถอะไอ้เหี้ย
ไอเอ็กซ์ไอ้เหี้ยเอ็กซ์ไอ้เหี้ย
รถเลี้ยวไม่ไป
ไอ้เหี้ยเอ็กซ์อุ้ย
เอาไอ้เหี้ย
เอ็กซ์ดีกว่าเอ็กซ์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 
เดี๋ยวต้องลงเล่น
ซ่อมแล้ว
รถไอ้ลงไปในคลองเขาเรียกว่าอะไรวะ
มึงจอดซ่อมแล้วมึงไหวไว้สองคนน่ะ
ภายนอกมึงอาจจะได้เจอ
รถมันเลี้ยวไม่ไปเลยไอ้เหี้ย
มีศพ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 
ลงรถลงรถ
ในเมืองโดนนะ
ไปเล่นกัน
ตายแล้ว ตายตาย ไอ้นี่ไงเล่นเลยเล่นเลย
รีบซ่อม
อยู่ใต้สะพานอยู่ใต้สะพานลงมาเรื่อย
ไอ้เหี้ยต่อยหลังแอนเลยไอ้สัตว์อุ้ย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 หย่อยโดน อุ้ย เย็ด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  เย็ดเย็ด
ๆไหวอยู่แล้ว
เย็ดเย็ด เหี้ย ได้สองได้สองได้สอง
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยศพมาศพมาเอาศพมาศพมา
ได้สองได้สองได้สอง
ชุบเลยชุบแล้วห่อต่อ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 
กูไม่เคยยอมเลยกับบอส
ไปพี่ห่อเปไปนะ
มีห่อไหม
ไปเอาในต้องไปเอาในรถ เอาไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน
ศพมันมีสบู่เหลืออันนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอศพนี้ก่อนเดี๋ยวขอยกไป ไป
ไม่มีห่อ
มีห่อปะแล้วไปไปเอาไปไป
มีกูมีกูมี
เฮ้ยมีห่อเลยโอเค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 เฮ้ยใครวะน่ะใครใครอ่ะปล่อยปล่อยได้ปะเดี๋ยวห่อให้เลยเดี๋ยวห่อให้เลย ปล่อยเลยเดี๋ยวห่อให้เลย
มึงห่อก่อนปล้นไหมหย่อย
ไม่ครับผมห่อไม่ติดครับตอนนี้
เด้งหน่อยเด้งหน่อยศพ
เฮียศพมันก็
ไอ้เหี้ยรถโคตรแบบซ่อนศพอะมองไม่เห็นศพเลยรถคันนี้
มึงขับผ่านไปรอบหนึ่งอะ
ใช่หรอ
ใช่มึงไม่ได้ขับผ่านอะมึงจอดอยู่ข้างหน้าเลย
ตอนไหนวะจำไม่ได้ไม่รู้เลย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของพวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน